พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เรื่องหน้าก็คือเมื่อรัฐมนตรีได้รับเรื่องในวันที่ 19 รัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิโดยอำนาจของท่านเพราะฉะนั้นท่านจะเปิดเผยเลยท่านจะรอเสนอครม.เพื่อทราบเป็นดุลยพินิจถึงเวลานั้นก็คงประกาศได้ส่วนประธานบอร์ดนั้นท่านคงต้องนำเสนอครม.เพื่อทูลเกล้าทรงแต่งตั้งต่อไปก็เป็นไปตามขั้นตอนขั้นตอนแรกคือรัฐมนตรีประกาศได้ขั้นตอนที่2ของประธานก็คือต้องทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งพูดกันหมดเลยเพราะว่าอะไรที่พูดเอาเข้าสู่ที่ประชุมแต่ที่สำคัญก็คือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามมันก็ดูว่ากรอบกฎหมายให้พิจารณากรอบกฎหมายให้พิจารณาว่ามีลักษณะต้องห้ามไหมปรากฏว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามกฎหมายบอกว่ามีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถปรากฏว่ามีความรู้ความสามารถอันนี้หมายถึงทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะประธานหรือผู้เสนอได้รับการเสนอชื่อไปเลยเพราะเมื่อตามหลักเกณฑ์เป็นอย่างนั้นก็ต้องพิจารณาไปตามหลักเกณฑ์ส่วนที่กังวลกันผมเข้าใจว่าจะต้องกังวลตอนเข้าไปเป็นแล้วเพราะเมื่อเข้าไปเป็นแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณที่ผมได้กล่าวคือจรรยาบรรณว่าด้วยกรรมการธนาคารแห่งประเทศอันนั้นถึงจะเป็นขั้นตอนเพราะถึงเวลานั้นยังวิพากษ์วิจารณ์ยังกล่าวในเรื่องของกิจการของธปท.ซึ่งไม่สมควรที่จะนำไปเปิดเผยกับบุคคลภายนอกถึงเวลานั้นก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติผิดจรรยาบรรณแต่ข้อมูลทั้งหลายที่นำมาพิจารณานั้นก็จะต้องประกอบเข้ากับหลักว่าต้องห้ามหรือไม่คุณสมบัติไม่ครบถ้วนหรือไม่เพราะถ้าว่ากรรมการไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วกรรมการคัดเลือกก็จะเป็นผู้ทำผิดเสียพูดข้อเท็จจริงก่อนคือท่านก็เป็นผู้สื่อข่าวที่คงจะทราบแล้วว่าใครเป็นใครและถ้าท่านติดตามข่าวอย่างลึกซึ้งท่านก็จะได้เห็นว่าล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นประเด็นข้อเท็จจริงเหมือนกันประเด็นข้อกฎหมายก็คือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองเป็นผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่พรรคเว้นเสียแต่ได้พ้นหน้าที่นั้นไปแล้ว1 ปีกฎหมายได้กำหนดไว้ชัดเจนแล้วไม่ต้องไปพลิกดูเจตนารมณ์อย่างอื่นเพราะเจตนารมณ์ของกฎหมายก็คือว่าถ้าคุณพ้นไป1 ปีแล้วก็ถือว่าคุณสมบัติไม่ต้องห้ามแล้วอันนี้เราต้องดูลายลักษณ์อักษรก่อนว่าลายลักษณ์อักษรเขียนไว้อย่างไรเมื่อครบถ้วนตามนั้นแล้วไม่มีอะไรที่เป็นที่เคลือบแคลงก็ไม่จำเป็นจะต้องตีความลึกเข้าไปมากกว่านั้นหันไปอ่านจรรยาบรรณของกรรมการธนาคารผมไม่ได้เป็นกรรมการธนาคารแต่เอามาปฏิบัติโดยอนุโลมว่าการประชุมอันใดที่ยังไม่เป็นที่ยุติก็ไม่พึงจะเปิดเผยไปถ้าเปิดเผยไปก็จะผิดจรรยาบรรณของกรรมการธนาคารซึ่งผมไม่ได้เป็นแต่ว่าควรจะเอามาใช้โดยอนุโลมในฐานะที่เข้าไปทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับธนาคารจึงต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยในโอกาสต่อไปก็จะได้ตอบให้ชัดเจนหลังจากขั้นตอนนั้นครบถ้วนเรื่องของทุนสำรองมีการกำหนดไว้ชัดเจนว่าคณะกรรมการแบงก์ชาติมีอำนาจหน้าที่ในการออกหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทุนสำรองที่ได้มีอำนาจในการบริหารจัดการโดยตรงเป็นเพียงแต่มีอำนาจในการออกหลักเกณฑ์ซึ่งในการออกหลักเกณฑ์นั้นก็เป็นที่เข้าใจกันโดยทั่วไปว่าเป็นหลักเกณฑ์ที่ปรึกษาหรือร่วมกันซึ่งออกมานานแล้วไม่ได้ออกมาในชุดนี้และไม่ได้ออกมาในชุดหน้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะเข้าไปเป็นประธานบอร์ดหรือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหรือที่เป็นอยู่แล้วก็จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่มีอยู่โดยการออกหลักเกณฑ์มาแล้วก็หลักเกณฑ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเมื่อดูเนื้อในแล้วก็เป็นการบริหารโดยธปท.หรือเป็นการบริหารโดยคณะกรรมการเป็น โดยผู้บริหารธนาคารไม่ใช่คณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ประการใดครับแก้ได้ครับแต่ว่าการแก้หลักเกณฑ์นั้นก็ต้องมีเหตุและปกติการแก้หลักเกณฑ์นี้ก็จะต้องมีการหารือกันระหว่างผู้บริหารและก็คณะกรรมการและการแก้หลักเกณฑ์นี้ก็จะต้องเป็นหลักเกณฑ์ที่เปิดเผยต่อสาธารณชนเพราะถ้าจะไปแก้ไขหลักเกณฑ์ที่จะทำให้มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของทุนสำรองจะมีประเด็นขัดแย้งขึ้นมาก็จะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษและนอกเหนือจากการแก้หลักเกณฑ์นี้แล้วหนักไปกว่านั้นก็คือแก้กฎหมายได้ครับสามารถที่จะแก้กฎหมายในการที่จะบริหารในเรื่องต่างๆแต่ก็คิดว่าไม่มีใครทำเพราะว่าเป็นการกระทำที่จะต้องได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางต่อไปในอนาคตและโดยที่เป็นบทบาทระหว่างการเมืองกับแบงก์ชาติซึ่งฝ่ายการเมืองก็จะต้องระมัดระวังอยู่แล้วในความคาดคะเนของก็คงไม่มีใครที่จะสุ่มเสี่ยงในการไปออกกฎหมายอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ในการบริหารทุนสำรองแต่ประการใดรู้สึกว่าจะเป็นการให้เกียรติกับผู้ที่จะได้ไปเป็นกรรมการหรือผู้ทรงคุณวุฒิในกรรมการแบงก์ชาติเพราะว่าหลักการที่พูดถึงเมื่อสักครู่เป็นหลักการที่กำหนดไว้ในกฎหมายสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งไม่ได้กำหนดไว้สำหรับผู้ที่เป็นประธานแบงก์ชาติหรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิในแบงก์ชาติจะมีการกำหนดไว้ข้อหนึ่งในจรรยาบรรณของคณะกรรมการแบงก์ชาติเมื่อเข้าไปดำรงตำแหน่งแล้วจะต้องมีจริยธรรมจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ตอนที่เข้าไปแล้วแต่หลักเกณฑ์ก่อนที่เข้าไปไม่ได้มีคำนี้มีคำแต่ว่าล้มละลายเสมือนไร้ความสามารถต้องโทษจำคุกสมาชิกพรรคมีตำแหน่งในการเมืองในทางการเมือง ไม่ได้มีอะไรที่พูดถึงจริยธรรมที่เป็นลักษณะต้องห้ามแต่สำหรับนักการเมืองในส่วนของรัฐมนตรีมีการกำหนดไว้ในกฎเมื่อมีการกำหนดไว้ในกฎก็ต้องตีความว่าจริยธรรมนั้นหมายถึงอย่างไรซึ่งจะตีความแคบตีความกว้างก็ขึ้นอยู่กับผู้ตีความครับที่ปรึกษานายกมีอยู่2ตำแหน่งหนึ่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอันนี้ตำแหน่งทางการเมืองเป็นตำแหน่งทางการสองที่ปรึกษาขีดเส้นใต้ของนายกรัฐมนตรีที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งส่วนตัวไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นทางการและที่เป็นตำแหน่งส่วนตัวนี้ปรากฏว่าไม่ได้มีท่านเดียวที่ดำรงตำแหน่งนี้ก็มีท่านอื่นที่ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยเช่นเดียวและตำแหน่งที่ปรึกษาส่วนตัวนี้ไม่ได้เป็นข้อห้ามห้ามเฉพาะตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีไม่ได้ห้ามตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแต่อย่างไรก็ตามก็ได้มีการลาออกกันเกินกว่า1 ปีแล้วทั้งสิ้นการทำงานที่ผ่านมาก็โดนแรงกดดันกันมาตลอดไม่ทำแต่ว่าเมื่อได้ทำงานแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องยึดในฐานะที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเรื่องแรกคือต้องยึดกฎหมายเป็นหลักเรื่องที่สองก็คือยึดหลักการเป็นหลักถ้าได้ยึดของหลักการนี้แล้วเราทำอะไรออกไปผลที่ออกไปก็จะต้องเป็นไปตามกฎหมายและก็เป็นไปตามหลักการอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอย่างที่เช่นอาจารย์สัญญาธรรมศาสตร์เวลาสอนหนังสือท่านก็จะบอกว่า whatever will be que sera และท่านพุทธภิกขุก็ได้สอนว่ามันเป็นเช่นนั้นเองนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราตั้งใจตั้งมั่นมีสมาธิในการทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายและถูกต้องตามหลักหลังจากนั้นก็ต้องปล่อยวางตามหลักการของท่านพุทธทาสภิกขุ